การปรับคณะรัฐมนตรีในวันนี้นั้นไม่มีอะไรจะเป็นเรื่องใหญ่ไปกว่าความอลมนความอลวนนะครับความอลหม่านอันเนื่องมาจากการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีชุดใหม่โผเป็นไปส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามที่คาดนะครับอย่างที่ได้นำเสนอท่านผู้ชมไว้ว่า รัฐมนตรีใหม่นะครับก็มีคนหน้าใหม่นะครับที่ สังคมจับตามองสองคนนะครับก็คือคุณจิราพรฉิมพิมายนะครับหรือน้องน้ำนะครับน้องน้ำเนี่ยนะครับเป็นลูกของคุณนิสิตสินธุไพรนะครับซึ่งก็เป็นแกนนำคนเสื้อแดงนะครับผมก็รู้จักกับพี่นิสิตมานานนะครับตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับช่วงที่ผมยังอยู่ที่เดิมแล้วได้มีโอกาสไปลงพื้นที่ร้อยเอ็ดนะครับตอนนั้นมีการเลือกนายกอบจนะครับก็ ถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับผมก็ไปที่บ้านของนายกอบจนะครับท่านที่เพิ่งชนะแล้วก็เจอน้องน้ำแล้วก็เจอเบียร์นะครับวันนั้นยังจำกันได้ว่าวันนั้นเนี่ยนะครับฝนตกหนักนะครับแล้วก็ต่างคนต่างหิวนะครับผมกับน้ำกับเบียร์เนี่ยนะครับเราก็นั่งโต๊ะตรงข้ามกันแล้วอาหารที่มันมีตอนนั้นในยามวิกาลอย่างเดียวคือไข่เจียวยังจำได้ว่าวันนั้นไข่เจียวที่บ้านนายกอบจร้อยเอ็ดนี่เป็นไข่เจียวที่ผมคุยกับน้ำกับเบียร์ว่าเฮ้ยทำไมไข่เจียววันนี้มันอร่อยอย่างนี้วะ นะครับแล้วก็ทั้งผมกับน้ำกับเบียร์เนี่ยก็ลุมแย่งกินไข่เจียวจานเดียวกันนะครับตอนนี้ก็น้ำก็เป็นรัฐมนตรีไปเรียบร้อยนะครับส่วนเบียร์นะครับก็ได้เป็นสสไปเรียบร้อยส่วนผมก็ทำหน้าที่สื่อกระจอกกระจอกแบบชาวบ้านของผมต่อไปวันนั้นยังจำได้นะครับว่าพอคุยกับน้ำเสร็จก็โทรไปหาพี่นิสิตนะครับซึ่งเป็นพ่อของน้ำว่าเออเจอลูกพี่ว่ะแล้วก็คุยนู่นคุยนี่กันนะครับพี่นิสิตก็บอกว่าอาจารย์ฝากบอกน้ำด้วยนะครับน้ำพูดอะไรดีไม่ดีอาจารย์แนะนำด้วยน้ำยังเด็กอยู่ผมก็บอกพี่นิสิตไปว่าโอ้ยน้ำไม่เด็กหรอกพี่น้ำมีพี่นิสิตเป็นโค้ชยังไงก็สบายอยู่แล้วนะครับนี่ก็ เป็นความหลังนะครับที่ในเส้นทางของคนทำสื่อถ้าเรายึดมั่นในการทำสื่อแบบมืออาชีพเนี่ยเราอาจจะมีวงจรชีวิตที่ไปเกี่ยวข้องกับนักการเมืองแต่ที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกทำหน้าที่ของเราแบบนี้นะครับเราก็อาจจะได้เห็นบางคนเป็นสสเป็นนักการเมืองไปนะครับแล้วเราก็เป็นประชาชนธรรมดาของเราไปแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นศักดิ์ศรีของคนในวิชาชีพนี้คือความซื่อสัตย์กับคนนะครับถึงเราจะมีโอกาสเข้าถึงนักการเมืองนะครับหรือว่าจะมีโอกาสรู้จักกับรัฐมนตรีหรือรองนายกหรือคนไหนก็ตามแต่ว่าเส้นแบ่งมันต้องมีนะครับเป็นก็หน้าใหม่นะครับก็คุณน้ำนะครับแล้วก็ คุณอ๊อฟเผ่าภูมินะครับก็เข้าไปนะครับนั่นไม่ใช่ส่วนที่เป็นปัญหาอะไรนะครับแต่ส่วนที่เป็นปัญหาแล้วก็เป็นส่วนที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับว่าครม.ชุดใหม่นะครับมีปัญหาตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำงานนะครับก็คือการปรับคณะรัฐมนตรีซึ่งเริ่มถูกจับตาวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นเรื่อยๆว่าเป็นหลักฐานของการมีนายกหลายคนนะครับหลักฐานของการมีนายกหลายคนที่ว่านี้คืออะไรก็คือการจัดคณะรัฐมนตรีที่เมื่อมีการปรับคณะรัฐมนตรีปุ๊บนะครับยังไม่ทันมีการถ่ายรูปหมู่กันเลยคณะรัฐมนตรีแตกทันทีนะครับ ได้เวลานี้ทุกท่านคงทราบแล้วว่าในบรรดานะครับรัฐมนตรีชุดใหม่นั้น มีหลายคนนะครับที่ เมื่อมีชื่อเข้ามาดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ยประชาชนงงๆว่าเข้ามาได้อย่างไรนะครับ อัปเดตสำหรับท่านที่ไม่รู้นิดหนึ่งก่อนนะครับว่าคุณสุทินในที่สุดไม่หลุดจากตำแหน่งนะครับรัฐมนตรีกลาโหมนะครับเหตุผลที่ไม่หลุดเนี่ยเป็นไปอย่างที่ผมเคยบอกกับท่านผู้ชมเอาไว้ว่าถ้าคุณสุทินหลุดนะครับเขาเอาใครมาคุมแทนถ้าเอาคุณณัฐพลมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแทนนั้นรัฐบาลเพื่อไทยจะถูกโจมตีว่าเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของพลเอกประยุทธ์อย่างหนักหน่วงและภาพเพื่อไทยจะเสียหายมากขึ้นอีกเยอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณสุทินหลุดนะครับเอาคุณณัฐพลคนของพลเอกประยุทธ์มาเป็นมันไม่ได้ทีนี้ถ้าจะเอาคุณเศรษฐามาเป็นนะครับคุณเศรษฐาก็จะเจอปัญหาที่ถูกสังคมมองว่าเป็นรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งเป็นโฆษกกลาโหมทำอะไรกระทรวงกลาโหมไม่ได้คุณเศรษฐาก็จะมัวหมองต่อไปอีกยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าคุณสุทินหลุดนะครับแล้วก็ผลการปรับคณะรัฐมนตรีที่รัฐมนตรีสายอีสานอีกคนนึงคือคุณชัยยาพรหมมาหลุดด้วยเนี่ยนะครับก็จะทำให้อีสานซึ่งเป็นฐานเสียงใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เหลือสสที่เป็นรัฐมนตรีเลยเพราะฉะนั้นเมื่อชัยยาพรหมมาหลุดจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะครับแล้วก็มีเรื่องกับคุณธรรมนัสซึ่งเป็นน้องรักของคุณทักษิณจนจบด้วยการที่คุณชัยยาหลุดแต่ธรรมนัสอยู่เนี่ยนะครับ คุณสุทินถ้าหลุดอีกเนี่ยนะครับสสอีสานกระเพื่อมแน่นอนเพราะมันจะกลายเป็นว่าสสอีสานไม่มีที่นั่งในคณะรัฐมนตรีเลยหลุดทั้งชัยยานะครับหลุดทั้งธรรมนัสถ้าอย่างนี้นะครับเกิดการก่อวอร์ดของสสเพราะฉะนั้นสุทินในที่สุดแล้วหลุดไม่ได้เหตุผลที่หลุดไม่ได้คือถ้าหลุดสสอีสานไม่พอใจนะครับถ้าหลุดจะเอาใครมาคุมกลาโหมให้คนของพลเอกประยุทธ์คุมพรรคเพื่อไทยก็เสียหายให้คุณเศรษฐาคุมคุณเศรษฐาก็จะถูกโจมตีว่าเป็นสุทินสองเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมสองเป็นรัฐมนตรีหุ่นเชิดสองเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อีกก็จะเป็นปัญหากับคุณเศรษฐาขึ้นอีกในที่สุดจบด้วยการที่คุณสุทินโล่งอกนะครับไม่พ้นตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมได้เป็นต่อไปแต่ว่าคนที่หลุดจากกระทรวงกลาสาธารณสุขไปนะครับก็คือคุณหมอชลน่านหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าคุณหมอชลน่านกับคุณสุทินนี่เป็นเพื่อนรักกันมากนะครับสนิทแนบแน่นนะครับ อย่างมากด้วยนะครับโดยที่ ความสนิทสนมของคุณหมอชลน่านกับคุณสุทินเนี่ยนะครับมากจนถึงขั้นที่อาจจะถือได้ว่าสองคนนี้เป็นสองคนที่รักกันมากจริงๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณหมอชลน่านตอนนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าคุณหมอชลน่านหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปนะครับแล้วก็เป็นการหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งคุณหมอชลน่านเองก็คงจะไม่ค่อยพอใจด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการหลุดในแบบที่ถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นการหลุดโดยที่เพื่อไทยไม่เห็นห่วงคุณหมอชลน่านต้องย้ำนะครับว่าคุณหมอชลน่านจะชอบไม่ชอบแกยังไงก็ตามคุณหมอชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งเป็นพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลปกติของคนเป็นหัวหน้าพรรคนะครับเมื่อพรรคตัวเองได้เป็นรัฐบาลเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าพรรคนะครับจะต้อง ได้เป็นรัฐมนตรีนะครับและปกติเนี่ยหัวหน้าพรรคซึ่งนำพรรคตัวเองได้เป็นรัฐบาลเนี่ยหัวหน้าพรรคจะต้องมีชื่ออยู่ในคณะรัฐมนตรีนะครับนี่คือเรื่องปกติทางการเมืองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไม่หลุดจากครม.นะครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอาจจะหลุดแต่คุณธรรมนัสอยู่แต่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเป็นการหลุดแบบที่ไม่มีที่ยืนให้หมอชลน่านเลยเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาของคุณหมอชลน่านนะครับความไม่พอใจเนี่ยมีแน่นอนนะครับต้องย้ำว่าความไม่พอใจไม่ได้หมายถึงคุณหมอไม่พอใจไม่ได้แสดงหมอชลน่านต้องต้องยอมรับนะว่าคุณหมอชลน่านเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษนะครับอาจจะไม่ชอบแกด้วยเรื่องการเมืองเรื่องของการตบัดสัตว์อะไรก็ตามแต่แต่ในแง่ของความเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยหมอชลน่านเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษทางการเมืองสูงเพราะฉะนั้นหมอไม่พอใจแต่หมอไม่แสดงออกนะครับหมอไม่ออกมาโจมตีพรรคหมอชลน่านเป็นคนหนึ่งที่ยังไงก็จะไม่ออกมาโจมตีพรรคเพื่อไทยนะครับอันนี้เป็นสไตล์คุณหมอชลน่านที่ถือว่า เป็นเรื่องซึ่ง น่าทึ่งนะครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่ง น่าชื่นชมนะครับแต่ว่าหากไปดูในเพจของคุณหมอชลน่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเพจซึ่งมีชื่อว่า หมอชลน่าน เอฟ ซี ไม่มีดราม่านะครับซึ่งเป็นเพจส่วนตัวของคุณหมอชลน่านที่ทราบกันดีว่าเพจนี้ดูแลโดยคนใกล้ชิดนะครับคนสนิทของคุณหมอนะครับ ซึ่งขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยถึงว่าใครแต่คนที่อยู่ในวงการการเมืองทราบดีว่าหมายถึงใครนะครับเราจะเห็นถึงความไม่พอใจที่แสดงออกในเพจนี้นะครับเพราะว่าในเพจหมอชลน่าน เอฟ ซี ไม่มีดราม่านั้นได้โพสต์รูปภาพคุณหมอชลน่านนะครับที่ถูกเหยียบ นะครับน่าจะเป็นวันที่มีคนไปแสดงออกว่าไม่พอใจที่เพื่อไทยตระบัดสัตย์ข้ามขั้วในมุมมองของคนที่เขาไปนะครับซึ่งเพื่อไทยเขาบอกเขาไม่ได้ตระบัดสัตย์เขาโหวตให้ก้าวไกลไปเรียบร้อยแล้วแต่ก้าวไกลไม่เป็นยาตั้งรัฐบาลเองแต่วันนั้นเนี่ยหากคนจำกันได้เนี่ยมันมีการประท้วงที่ทีมเพื่อไทยเขาเคืองนั่นคือมีการเอารูปหมอชลน่านมาเหยียบ นะครับ เพจหมอชลน่าน เอฟ ซี ไม่มีดราม่าเนี่ยเขาก็หยิบภาพนั้นมาโพสต์แล้วก็โพสต์ว่าชลน่านพลีชีพโดดเดี่ยว นะครับโดนกระทืบ ผู้คนหนีเข้าซอกหลืบหลบมุมไหน พอผ่านพ้นผู้คนตะเกียกตะกาย เหยียบย่ำแย่งเป็นใหญ่ไร้ยางอายนะครับนี่ก็คือข้อความที่เพจหมอชลน่าน เอฟ ซี ไม่มีดราม่าได้โพสต์เอาไว้นะครับซึ่งก็เป็นข้อความที่แสดงถึงความคับแค้นใจนะครับแสดงถึงความน้อยเนื้อต่ำใจของคนที่ เป็นคนเสียสละให้พรรคเพื่อไทยนะครับหมอชลน่านเนี่ยเป็นนักการเมืองที่จุดยืนประชาธิปไตยเนี่ย ไม่มีอะไรด่างพร้อยนะครับไม่มีเลยนะครับ แต่มาด่างพร้อยช่วงที่เพื่อไทยต้องการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเพราะคุณหมอชลน่านในฐานะหัวหน้าพรรคนั้นได้รับภารกิจมอบหมายนะครับโดยกลุ่มแกนนำพรรค นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มแกนนำที่สามารถเข้านอกออกในถึงตัวคุณทักษิณได้ตลอดเวลาว่าหน้าที่หมอชลน่านคือการทำทุกทางให้เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อต้องทำทุกทางให้เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะครับคุณหมอชลน่านก็ทำอย่างเต็มที่ขึ้นเวทีปราศัยก็ยืนยันจุดยืนนะครับไม่จับมือสามปอปิดสวิตช์สว นะครับเมื่อมีแนวทางของพรรคมาว่าให้ข้ามขั้วนะครับหมอชลน่านก็รับบทเป็นหนังหน้าไฟของการถูกสังคมโจมตีว่าเป็นคนตระบัดสัตย์ข้ามขั้วนะครับเพราะฉะนั้นหมอชลน่านในช่วงจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยได้เอาต้นทุนทางการเมืองของตัวเองทั้งหมดเนี่ยออกมาเพื่อให้คุณเศรษฐาได้เป็นนายกพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะครับแล้วคุณแพทองธารก็จะมีโอกาสเป็นนายกต่อไปเพราะฉะนั้นข้อความทั้งหมดที่โพสต์เนี่ยมันคือข้อความของความ เจ็บใจนะครับความน้อยเนื้อต่ำใจของคนที่รู้ว่าคุณหมอชลน่านนั้นกรีดเลือดตัวเองนะครับควักเนื้อเอาหน้าตักความน่าเชื่อถือของตัวเองนั้นไปเป็นเครื่องมือในการทำให้คุณเศรษฐาได้เป็นนายกพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลแต่เมื่อการตั้งรัฐบาลสำเร็จเรียบร้อยก็เกิดปรากฏการณ์เสร็จนาฆ่าโคถึกนะครับเสร็จศึกฆ่าขุนพลหมอชลน่านหัวหน้าพรรคนะครับถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรีทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับทั้งที่ไม่ได้มีอะไรด่างพร้อยในแง่ของความเป็นหัวหน้าพรรคนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องตระบัดสัตย์ข้ามขั้วแต่ตระบัดสัตย์ข้ามขั้วนั่นเป็นปัญหาที่เพื่อไทยก่อไม่ใช่ปัญหาของหมอชลน่านก่อเพราะฉะนั้นความไม่พอใจแสดงออกมาทันทีและผมเชื่อว่ามันไม่ได้จบแค่หมอชลน่านผมเชื่อว่าสสเพื่อไทยจำนวนมากนะครับที่รู้ว่าหมอชลน่านเนี่ยนะครับเอาตัวเองเข้าแลกเพื่อให้พรรคได้เป็นรัฐบาลเนี่ยน่าจะมีความไม่พอใจลักษณะนี้เหมือนกันแต่แน่นอนว่าด้วยสไตล์ของเพื่อไทยนะครับการเป็นพรรคของคุณทักษิณเมื่อไม่พอใจทุกคนก็ต้องกลืนเลือดนะครับแล้วก็ ยอมนะครับปล่อยให้เหตุต่างๆที่ตัวเองไม่พอใจนั้นมัน เดินหน้าต่อไปนะครับไม่มีอะไรที่จะ เปลี่ยนแปลงอะไรไปได้นะครับแต่ความไม่พอใจเนี่ยผมเชื่อว่ามีแน่นอนเพราะว่าหมอชลน่านในแง่หนึ่งคือคนที่เป็นคนทำงานให้พรรคมาอย่างต่อเนื่อง นะครับแม้กระทั่งนโยบายสามสิบบาท plus เองนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าจับตาว่าหมอชลน่านในช่วงที่ทำงานนั้นก็ไม่ได้มีปัญหานะครับที่จะทำให้ถูกมองว่าควรจะถูกเด้งจากรัฐมนตรีไปนะครับการเอาคุณสมศักดิ์เข้ามายิ่งทำให้สังคมตั้งคำถามมากขึ้นว่าการจัดครม.คราวนี้เป็นการจัดเพื่อเอื้อผลประโยชน์มากเกินไปหรือเปล่าผมไม่ได้บอกคุณสมศักดิ์เป็นคนดีหรือไม่ดีแต่ว่าต้องยอมรับว่าแบรนด์คุณสมศักดิ์ในแง่การเมืองนั้นเป็นแบรนด์ของการเมืองเชิงผลประโยชน์ นะคุณสมศักดิ์อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานเพื่อผลประโยชน์ก็ได้แต่แบรนด์คุณสมศักดิ์นะครับในความเข้าใจของคนในสังคมเนี่ยมันถูกตีตราไปแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วมันแบรนด์คุณสมศักดิ์มันเชื่อมโยงกับเรื่องโคล้านตัวนะครับบางคนก็เรียกคุณสมศักดิ์ว่าเป็นรัฐมนตรีเรียงหิน ดังนั้นเมื่อคุณสมศักดิ์มีฉายาเรื่องโคล้านตัวมีฉายาเรื่องรัฐมนตรีเรียงหินรัฐมนตรีเรียงหินคือฉายาที่สื่อตั้งเพราะว่าในยุคหนึ่งนะครับคุณสมศักดิ์ถูกซุบซิบนินทานะครับว่า มีการของงบประมาณไปเรียงหินในความหมายของการสร้างเขื่อนนะครับ เพื่อป้องกันน้ำท่วมบริเวณ พื้นที่สุโขทัยคาบเกี่ยวกับบ้านคุณสมศักดิ์เองฉายาเรื่องรัฐมนตรีเรียงหินมันก็เลย บังเกิดขึ้นมานะครับภาพคุณสมศักดิ์เนี่ยไม่เคยพูดเรื่องสามสิบบาทนะครับในแง่สื่อภาพคุณสมศักดิ์เชื่อมโยงกับเรื่องโคล้านตัวซึ่งโคล้านตัวก็ถูกมองว่าเป็นเรื่องของประชานิยมของการแจกนะครับ ที่ต้องการจะสร้างคะแนนนิยมด้วยภาษีของประชาชนผ่านการซื้อครัวโคนะครับเพราะเมื่อคุณสมศักดิ์มาเนี่ยนะครับชลน่านไปเนี่ยนะครับการสร้างความยอมรับเนี่ยมันมีปัญหาทันทีนะครับนี่คือสิ่งที่มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหานะครับแก้ความไม่ยอมรับของคนใน ส่วนนี้นะครับหรือว่าในข้อนี้อย่างไรนะครับตรงนี้สิ่งคือสิ่งที่รัฐบาลเนี่ย ยังไม่มีคำตอบนะครับ ในส่วนของคุณหมอชลน่านที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่ากรณีคุณปานปรีเนี่ยเมื่อพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะครับไม่มี รัฐมนตรีช่วยนะครับแล้วก็ไม่มีผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วยก็จะเป็นสุญญากาศทางการเมืองนะครับในแง่ของการบริหารนโยบายต่างประเทศอย่างชัดเจนในกรณีของกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองด้วยเหมือนกันเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับคุณหมอชลน่านเพิ่งแต่งตั้งนักการเมืองคนหนึ่งไปเป็นเลขารัฐมนตรีนะครับนักการเมืองคนนี้เนี่ยนะครับเขาเคยได้ชื่อว่าเป็นขวัญใจของ เอ่อ คนกทมนะครับในแง่ของการเป็น รัฐมนตรีนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิดกันนะครับนักการเมืองคนนี้เขาพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งให้กับพรรคก้าวไกลนะครับเหมือนกับพรรคเพื่อไทยจำนวนมากที่ เคยถูกมองว่าเป็นตัวเต็งทางการเมืองแต่กลับจบชีวิตทางการเมืองตัวเองแบบกลายเป็นตัวเกร็งนะครับไม่สามารถเข้าสู่สภาได้นะครับสุรชาติเทียนทองจากพรรคเพื่อไทยนะครับเพิ่งมีโอกาสเข้ามา เป็นเลขาหมอชลน่านนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับผมไม่แน่ใจว่าสุรชาติเทียนทองหรือออฟเนี่ยนะครับมาเป็นเลขารัฐมนตรีได้กี่เดือนแล้วนะครับผมได้มีโอกาสคุยกับคุณออฟสุรชาติเทียนทองก่อนหน้าที่คุณหมอชลน่านจะถูกเอาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีผมก็ถามว่าเอ้ยออฟถ้าเกิด หมอชลน่านนะครับหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีออฟหลุดด้วยใช่ไหมออฟเพิ่งมาเป็นเองนะคุณออฟก็บอกว่าใช่ครับอาจารย์ เพราะตำแหน่งเลขารัฐมนตรีมากับรัฐมนตรีดังนั้นเมื่อรัฐมนตรีหลุดนะครับคุณออฟสุรชาติเทียนทองก็หลุดไปด้วย นะครับนอกเหนือจากคุณอ๊อฟสุรชาติเทียนทองที่ก็อาจจะหลุดไปด้วยนะครับนักการเมืองสำคัญของเพื่อไทยอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ผมมักจะพูดถึงนะครับก็คือคุณตรีชฎานะครับที่เป็นคนซึ่งทำงานให้พรรคอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นคนที่ถือว่าเป็นนักการเมืองฝ่ายที่อยู่กับคนเสื้อแดงมาตลอดตั้งแต่ปีห้าสามนะครับ แต่เหมือนกับพรรคไม่เคยเห็นหัวเธอเลยนะครับคุณตรีชฎาก็เพิ่งจะถูกแต่งตั้งขึ้นมานะครับให้เป็นทีมของคุณหมอชลน่านนะครับ ก็จะหลุดจากตำแหน่ง ในกระทรวงกับหมอชลน่านไปด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการ หมดบทบาทนะครับในกระทรวงสาธารณสุขนะครับของนักการเมืองที่ ก็ถือว่าเป็นคนที่ทุ่มเททำงานให้พรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็เป็นนักการเมืองที่ทุ่มเททำงานให้กับ คนเสื้อแดงนะครับหรือว่า การเมืองนะครับแบบที่ ครอบครัวชินวัตรยังเห็นความสำคัญของมวลชนเนี่ยนะครับคุณปอยปอยตรีชฎานะครับก็จะหลุดไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่แค่คุณอ๊อฟสุรชาติเทียนทองที่จะหลุดไปทั้งที่เพิ่งจะเพิ่งมีโอกาสเข้ามาเป็นเลขารัฐมนตรีแต่คุณกระทั่งคุณปอยตรีชฎานะครับก็จะหลุดไปด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าคุณปอยเองก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานให้พรรคเพื่อไทยมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่ คล้ายๆกับลูกหลานชาวบ้านธรรมดาหลายต่อหลายคนนะครับว่าต่อให้เขาทุ่มเททำงานให้พรรคแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าเมื่อไม่ได้มี background ของการเป็นลูกท่านหลานเธอนะครับไม่ได้เป็นคนนามสกุลใหญ่นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฝ่าด่านต่างๆในพรรคเพื่อไทยขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นคุณปอยตรีชฎานะครับก็เป็นคนที่คงจะหลุดจากบทบาทต่างๆในกระทรวงสาธารณสุขไปด้วยนะครับและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คนเสื้อแดงหลายส่วนออกมาแสดงความไม่พอใจนะครับว่าทำไมหมอชลน่านถึงต้องหลุดนะครับเหตุผลก็คือคุณสุรชาติเทียนทองก็จะหลุดไปด้วยและคุณปอยตรีชฎาก็จะหลุดไปด้วยแต่ทั้งหมดนี้คือสไตล์บริหารของพรรคเพื่อไทยนะครับที่ทุกคนก็ต้องยอมรับกันนะครับเพื่อไทยเขาเป็นแบบนี้องค์กรเขาอยู่กันมาแบบนี้นะครับถ้านายใหญ่เอาก็ต้องเอาตามนายไปหือไปอือไม่ได้หมอชลน่านเองก็รู้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการ จบบทบาททางการเมืองในตำแหน่งรัฐมนตรีของหมอชลน่านไปแบบที่ไม่เคยเกิดกับหัวหน้าพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคอื่นนะครับอาจจะยกเว้นพลเอกประวิตรนะครับแต่พลเอกประวิตรนั้นท่านเลือกที่จะไม่อยู่ในครม.อยู่แล้วตั้งแต่ต้นขณะที่หมอชลน่านเนี่ยเลือกจะอยู่ในครม.นะครับแต่จบด้วยการถูกเอาออกจากครม.นะครับแล้วก็ เพจหมอชลน่านก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าชลน่านพลีชีพโดดเดี่ยวโหนกระทืบผู้คนหนีเข้าซอกหลืบหลบมุมไหนพอผ่านพ้นผู้คนตะเกียกตะกายเหยียบย่ำแย่งเป็นใหญ่ไร้อย่างอายปฏิกิริยาแบบนี้นะครับก็คงจะเป็นภาพสะท้อนความไม่พอใจของบุคลากรในพรรคเพื่อไทยนะครับต่อกรณี คุณหมอชลน่านพอสมควรนะครับแต่ว่าถามว่าจะมีแรงกระเพื่อมอะไรไหมในสไตล์เพื่อไทยเนี่ยไม่มี นะครับไม่มีแล้วคุณหมอชลน่านก็ไม่ใช่คนที่จะไปไปโวยวายด้วยคุณหมอชลน่านหลายคนไม่ชอบบทบาทแกช่วงที่ตระบัดสัตย์นะครับแต่ว่าหมอชลน่านไม่ใช่คนที่จะไปโวยวายไม่ใช่คนที่ออกไปโจมตีพรรคไม่มีคนคนนี้เป็นคนรักพรรค นะครับคนคนนี้เป็นคนที่จะพูดว่าความจงรักภักดีกับพรรคเนี่ยเยอะ ไม่มีการโจมตีทั้งต่อหน้าแล้วก็ไม่มีการโจมตีลับหลังด้วยนะครับเดี๋ยวมาบอกผมอวยอีกไม่ใช่นะครับผมไม่ได้อวยนะครับอ่ะเนี่ยแหละครับคือสถานการณ์ของ พรรคเพื่อไทยในวันนี้นะครับที่มีความสับสนมีความอลหม่านกันนะครับแล้วก็ต้องดูต่อไปว่าคุณเศรษฐาจะบริหารอย่างไรระบบที่รัฐบาลมีนายกคือคุณทักษิณหรือคุณเศรษฐากันแน่กลายเป็นชนวนของเรื่องนี้หรือไม่นะครับภาพของคุณเศรษฐาภาพของคุณทักษิณแน่นอนว่าทุกคนเชื่อว่าคุณทักษิณใหญ่กว่าคุณเศรษฐาวันนี้คุณปานปรี นะครับออกไป คำถามคือคุณปานปรีโกรธใครคุณปานปรีโกรธคุณเศรษฐาหรือโกรธคุณทักษิณ ผมเชื่อว่าคุณปานปรีโกรธคุณเศรษฐาแต่ไม่พอใจคุณทักษิณ แต่คุณปานปรีจะไม่โจมตีคุณทักษิณ ไม่มี แต่แสดงออกด้วยการ critic ผมจะไม่อยากใช้คำว่าโจมตีใช้คำว่า critic คือการวิพากษ์วิจารณ์คุณเศรษฐาอย่างรุนแรง โดยการใช้คำว่าผลประโยชน์ขึ้นมาเตือนคุณเศรษฐาอันนี้เป็นคำเตือนที่รุนแรงนะครับคุณปานปรีไม่โจมตีคุณทักษิณอย่างแน่นอนเพราะคุณปานปรีว่าคุณทักษิณ support คุณปานปรีเพราะฉะนั้นคุณทักษิณอาจจะมองคุณปานปรีไม่หือไม่อือแต่คุณทักษิณลืมไปว่าทุกคนมีหัวใจ อาจจะมีความเกรงใจที่คุณทักษิณสนับสนุนคุณปานปรีมาอย่างต่อเนื่องแต่ความเกรงใจไม่ได้แปลว่าคนเราจะไม่มีศักดิ์ศรี นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วและเป็นปัญหาใหญ่ของคนที่เขารู้ว่าถ้าเขาออกมันจะกระทบยังไงคนแบบคุณปานปรีรู้แน่นอนว่าถ้าออกกระทบยังไง รู้ว่าจะไม่มีรัฐมนตรีต่างประเทศรู้ว่าจะไม่มีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศและรู้ว่าจะไม่มีผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วยรู้ว่าการเซ็นใบลาของตัวเองจะส่งผลให้เกิดสูญญากาศด้านนโยบาย ซึ่งคุณเศรษฐาจะเป็นจำเลย คุณปานปรีออกแบบมี conscious รู้ตัวหมด นะครับไม่ไม่โจมตีคุณทักษิณ ไม่มีแต่เล่นแรงกับคุณเศรษฐามันนี่คือสถานการณ์ที่พรรคเพื่อไทยมีปัญหานะครับการปรับครม.อื่นๆที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับก็หลายท่านก็คงทราบดีนะครับว่าอีกท่านหนึ่งที่ได้เข้ามานะครับก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับ คนสนิทของพลเอกประยุทธ์นะครับในพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วงที่เพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลก็มีการโจมตีเพื่อไทยอย่างดุเดือดนะครับคุณสุชาติก็ได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับในฐานะรัฐมนตรีช่วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการกลับเข้ามาอย่างที่ ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่า การเมืองเปลี่ยนขั้วคุณสุชาติมาเป็นรัฐมนตรีในยุคที่เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโมเดลการเมืองนี้ ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นแต่วันนี้ได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วสุชาติชมกลิ่นนะครับเป็นแกนนำรวมไทยสร้างชาติในการสู้กับบ้านใหญ่เพื่อไทยนะครับตอนนั้นหากจำกันได้ชลบุรีเกิดการประลองกันระหว่างกำลังกันระหว่างบ้านใหญ่เพื่อไทยนะครับคือทายาทกำนันเปาะนะครับ สนธยาคุณปลื้มนะครับกับอดีตลูกน้องบ้านกำนันเปาะคือคุณสุชาติชมกลิ่นแล้วเพื่อไทยคนของเพื่อไทยก็มีการโพสต์ Facebook โจมตีคุณสุชาติอย่างดุเดือด นะครับมีการด้อยค่าว่าคนอย่างนี้เคยเป็นลูกน้องมาก่อนทำนองอะไรก็ไม่รู้ผมไม่อยากจะพูดนะครับแต่เป็นทำนองเหมือนกับเคยเป็นลูกน้องจะมาเหิมเกริมสู้เจ้านายได้อย่างไรโจมตีทั้งในโซเชียลและในการหาเสียงก็โจมตีกันอย่างดุเดือดและปรากฏว่าบ้านใหญ่ทั้งบ้านใหญ่เพื่อไทยคือคุณตระกูลคุณปลื้มตระกูลกำนันเปาะกับบ้านใหญ่รวมไทยสร้างชาติคือคุณสุชาติชมกลิ่นแพ้ก้าวไกล บ้านใหญ่เพื่อไทยและบ้านใหญ่ รวมไทยสร้างชาติ แพ้ก้าวไกลซึ่งไม่เป็นพรรคบ้านใหญ่ผู้สมัครเป็นคนธรรมดาหน้าใหม่หมด นะครับวันนี้การเมืองมันเป็นแบบนี้แล้วเพื่อไทยก็เดินหน้าไปสู่การเมืองแบบเก่านั่นคือคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับบ้านใหญ่รวมไทยสร้างชาติสู้กับบ้านใหญ่เพื่อไทยจบด้วยการแพ้ก้าวไกลแต่เพื่อไทยปูนปูนบำเหน็จให้ได้เป็นรัฐมนตรี นะครับได้เป็นรัฐมนตรีในยุคที่เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับอันนี้ก็เป็น สมการการเมืองนะครับวิธีทำงานการเมืองแบบพรรคเพื่อไทยนะครับที่ เราได้เห็นนะครับไม่ได้บอกว่าคุณสุชาติดีหรือไม่ดีอะไรนะครับรายการผมไม่มีการบอกว่าใครดีหรือไม่ดีอยู่แล้วเราเป็นสื่อเราไปโจมตีใครว่าดีหรือไม่ดีไม่ได้ด้วยจะไปอวยจะไปอะไรก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าบอกได้ว่ามันเป็นแนวทางทางการเมืองแบบที่มันถ้าเป็นก่อนการเลือกตั้งเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่าเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติแตกต่างกันนะครับคุณสุชาติชมกลิ่น ดี เอ็น เอ ทางการเมืองแตกต่างกับเพื่อไทยนะครับ แต่วันนี้มันกลับตาลปัตรกันนะครับไม่ได้บอกคุณสุชาติไม่ดีนะครับไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมก็เคยเจอคุณสุชาตินะครับไม่ได้พูดว่าคุณสุชาติดีหรือไม่ดีนะครับแล้วคุณสุชาติเองก็มีความคุ้นเคยกับเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นคุณวันไม่ว่าจะเป็นคุณหมอชลมีความคุ้นเคยกันนะครับแต่นี่แหละครับการเมืองหมอชลน่านผู้นำเพื่อไทยถูกเด้งออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับส่วน คุณสุชาตินะครับไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแต่ได้มาเป็นรัฐมนตรีนะครับการเมืองก็เป็นแบบนี้ในประเทศของเรานะครับ ประชาชนจะคิดอย่างไรก็ลองแสดงความเห็นกันวันนี้ในช่องแชทให้โหวตกันได้ว่าพอใจการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดหรือไม่นะครับให้ท่านผู้ชมเข้ามาแสดงความเห็นกันเดี๋ยวจะเอาโพลมาให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับว่าท่านพอใจการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดหรือไม่เพราะว่าช่องSiroteTalkนี่เป็นช่องที่ถือว่าประชาชนคือเสียงสวรรค์นะครับดังนั้นเมื่อประชาชนคือเสียงสวรรค์นะครับเราฟังความเห็นของประชาชนอย่างต่อเนื่องโพลกำลังจะขึ้นหน้าจอใครที่โหวตโพลไม่เป็นนะครับมาที่ช่องแชทของ YouTube SiroteTalk นะครับเหนือช่องแชทจะมีปุ่มโพลให้ท่านกดเข้าไปแสดงความเห็นกันนะครับโพลเป็นแบบนี้นะครับ ดูตัวอย่างโพลคำถามเป็นแบบนี้นะครับพอใจการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดหรือไม่ก็ไม่พอใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีท่านที่พอใจมาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้ามาแสดงความเห็นกันนะครับ คุณธนกันบอกว่านิติพลซูเปอร์แดดดี้ขออภัยค่ะที่การโดนชะงักแบงค์ระงับบัตรโอ้ขอบคุณมากครับคุณธนกันนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับในช่อง YouTube ตอนนี้ก็มีผู้ที่ดูอยู่เกือบ ห้าพัน คนนะครับแต่ไม่ได้กดไลค์ประมาณ สองพัน คนนะครับอย่าลืมนะครับหากท่านดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยหรือจะสนับสนุนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับหรือว่า จะ สนับสนุนด้วยการธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด ก็ได้นะครับหรือว่าจะสมัครสมาชิกรายเดือนใน Facebook ก็ได้นะครับหรือจะสมัครสมาชิกรายเดือนใน YouTube ก็ได้หรือจะสนับสนุนด้วยการโอนตรงมาที่ YouTube ช่อง Super Chat ก็ได้ส่วนท่านที่ต้องการสมัครสมาชิกรายเดือนก็ไม่ยากนะครับมาที่หน้าแรกของ YouTube SiroteTalk นะครับแล้วก็ กดตรงคำว่า Membership นะครับท่านก็จะเจอวิธีสมัครเป็นสมาชิกนะครับซึ่งมีหลายแบบนะครับแบบที่หนึ่งเรียกว่าด้อมหมูปิ้งเดือนละสามสิบห้าบาทแบบที่สองเรียกว่าด้อมเนื้อปิ้งหกสิบห้าบาท แบบที่สามเรียกว่าด้อมผักผลไม้แปดสิบบาทแบบที่สี่เรียกว่าด้อมเนื้อวากิวหนึ่งร้อยบาทนะครับแบบที่ห้าเรียกว่าด้อมปลาทอดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็แบบที่หกเรียกว่าด้อมหมูกรอบสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นการสมัครสมาชิกหกรูปแบบใน YouTube ช่อง SiroteTalk รายเดือนเหมือนกับการที่ท่านสมัครเป็นสมาชิก Netflix นะครับเหมือนกับการที่ท่านสมัครเป็นสมาชิกนะครับอินเทอร์เน็ตรายเดือนค่ายต่างๆแต่เพราะว่าผมชวนมาสมัครเป็นสมาชิก YouTube SiroteTalk กันนะครับที่ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้เข้ามาเป็นสมาชิกกันนะครับเพื่อการสนับสนุนที่ยั่งยืนนะครับแล้วเราก็กำลังจะมีผู้ติดตามใกล้เขต สาม สี่แสนคนมากขึ้นเรื่อยๆดูตัวเลขล่าสุดวันนี้นะครับก็คือเข้าไปอยู่ในเขตนะครับจ่อ สี่แสนแล้วอยู่ในสัดส่วนประมาณ ล่าสุดนะครับก็ สามแสนแปดหมื่น สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คนนะครับอีกสัปดาห์นี้ก็คงจะเป็น สามแสนแปด สามแสนแปดหมื่น นะครับแล้วก็ ราวๆกลางเดือนพฤษภานะครับก็คงจะเป็น สี่แสน คนนะครับเดี๋ยววันนั้นเราก็มาเฉลิมฉลองกันเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนกันนะครับที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกรายเดือนของ YouTube SiroteTalk กันหรือกดสมัครติดตาม สี่แสน คนในนั้นด้วยก็ได้นะครับนี่คือการเมืองเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็คงต้องดูต่อไปนะครับว่ามีคนใหม่อย่างคุณจิราพรเข้ามานะครับมีคนใหม่อย่างคุณออฟเผ่าภูมิเข้ามาแต่ก็มีคนใหม่อย่างคุณสุชาติชมกลิ่นเข้ามาด้วยนะครับมีการสูญเสียคนอย่างคุณปานปรีไปออกไปด้วยนั้นระหว่างจิราพรกับ กับกับคุณออฟเผ่าภูมินะครับแล้วอาจจะรวมคนใหม่อย่างคุณพิชิตชื่นบานกับการมีคุณสุชาติเข้ามาและเสียคุณปานปรีไปนั้นอะไรจะเป็นสิ่งที่สร้างดุลยภาพหรือสร้างภาพลักษณ์ของรัฐบาลได้เดียวกันนะครับเรื่องนี้ก็จะส่งผลต่ออนาคตทางการเมืองของรัฐบาลเองนะครับนี่ก็คือเรื่องของ พรรคเพื่อไทยในวันนี้นะครับ